สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับเซลตั้มโคราชฮอนด้าออโตโมบิลนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมรถ HRV นะครับ eHEV นะครับหรือ HRV ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ครับเป็นรุ่น RS นะครับ สีที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ จุดเด่นของเจ้า HRV RS ก็คือนะครับ หลังคา ดำนะครับ ล้อลมดำนะครับขนาด 18 นิ้ว ส่วนของด้านหน้านะครับก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเลยที่ทุกคนสามารถมองเห็นแล้วเป็นเจ้า ตัว RS ก็จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะครับตัวนี้ มาพร้อมกับโลโก้ Honda สีน้ำเงินนะครับ บ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็นรถไฮบริดนะครับเป็นรถ eHEV นะครับ กระจังหน้านะครับก็จะแฝงมาด้วยนะครับโลโก้ RS ก็คือตัวท็อปสุดของเขานะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นนะครับก็จะเป็นในส่วนของ กันชนหน้านะครับ เห็นแถบแดงๆไหมฮะ เฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับติดฟิล์มบานหน้า 60% รอบคัน 80% หลังคานะครับเป็นสีดำ ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับกระจกแบบเลนส์วอชนะครับก็จะมีกล้องด้านซ้ายมือ มาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็ในส่วนของชุดไฟซ้ายนะครับ จะแตกต่างกับ2เกตรุ่นนะครับตัวนี้จะลมดำมาให้เลย ฝาท้ายนะครับเป็นไฟฟ้า และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับมีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดซึ่งใส่เจ้าตัว HRV e:hev ตัวนี้ก็คือนะครับ ไฟฟ้าสามารถตรงนี้นะ กดตัวนี้นะครับแล้วเราก็เดินห่างไปจากตัวรถได้เลยครับ โดยที่กุญแจจะอยู่กับเรา ฝาท้ายก็จะปิดอัตโนมัติได้เลยนะครับ เรียกว่า Auto Walk Away นะครับตัวนี้ อย่างที่ตั้มบอกครับโลโก้ RS นะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ e:hev นะครับก็จะบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นรถไฮบริดนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดนะครับติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับด้านหลังมีกล้องอยู่แล้วครับ กล้องจะมาพร้อมกับจอนะครับ คันนี้นะครับก็ได้ทำการเคลือบแก้วเพิ่มเติมนะครับสีเขาก็จะฉ่ำจะเงานะครับขึ้นกว่าเดิม และยังสามารถช่วยป้องกันนะครับในส่วนของสีที่โดนในส่วนของแดดเผาไหม้นะครับตัวนี้ก็จะมีตัวเสริมอีกชั้นหนึ่งนะครับแน่นอนครับเวลาโดนน้ำนะครับน้ำจะไม่เกาะกับสีรถนะครับก็จะเป็นหยดนะครับเราเอาลมเป่านะน้ำก็จะออกจากรถละ ก็ทำให้เราสำหรับคนที่รักรถนะครับก็แนะนำครับควรเคลือบแก้วครับ ตัวนี้นะครับคือ ตัวเปิดประตูนะครับ เปิดประตูเข้ามาแล้วนะครับ เราเจออะไรบ้างครับ ผู้โดยสารนะครับก็จะมีในส่วนของแก้ว ตำแหน่งแก้วนะครับ มีตำแหน่งลำโพงนะครับตรงนี้ ในส่วนของภายในนะครับ ผู้โดยสาร และที่สำคัญนะครับในตัว RS ก็จะมีแอร์ตอนหลังด้วยนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ มาพร้อมด้วยระบบนะครับ Honda Sensing นะครับระบบป้องกันการชนนะครับ จากด้านหน้านะครับ ระบบเตือน รถออกจากเลนนะครับรักษารถอยู่ในเลน นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ มีครบสำหรับเจ้า HRV คันนี้เลยนะครับ ในส่วนของตำแหน่งเกียร์นะครับ มีเกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ว่าง แล้วก็ตัว D ตัว D แล้วก็จะมีพิเศษเพิ่มเข้ามาคือตัว B นะครับ สำหรับตัวนี้มีในส่วนของ 3 โหมด โหมดธรรมดา Eco Mode แล้วก็ Sport Mode นะครับ ตัวหน่วงสำหรับลงทางลาดชันนะครับ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโคนะครับ พร้อมด้วย ชาร์จแบบไร้สายนะครับ และที่สำคัญนะครับ หลังคานะครับ เป็นหลังคาแก้วตัวนี้เลย เฉพาะเกรด RS เท่านั้นนะครับ ที่จะได้ในส่วนของหลังคานี้ ด้านท้ายนะครับ ด้านหลังอย่างที่ตั้มบอกไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ว่าไฟ นะครับ เป็นแบบรมดำนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับเจ้า 2 ตัวเริ่มต้นนะครับ ก็ดูสปอร์ตดูสวย และลงตัวมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็บ่งบอกนะครับ ถึงความพรีเมียมนะครับของรถคันนี้ว่าเราใช้รถรุ่นท็อปอยู่ตัวท็อปอยู่เลยนะครับ แน่นอนครับ ข้อดีของเขาคือ 1 สวยงามครับ 2 ทำให้ผู้ขับขี่นะครับ ที่ขับมาตามหลังเราเนี่ยมองเห็นเราได้ชัดยิ่งขึ้นนะครับ ก็ เวลาเราเบรกหรือขับรถตามท้ายเรานะครับ ก็จะป้องกันการชนจากด้านหลังได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ ของผู้ร่วมถนนก็จะมองเราเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่ได้เฉพาะความสวยงามอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ และเวลาเราสตาร์ทรถนะครับ ตอนกลางวันนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็จะมีไฟ LED นะครับ ซึ่ง ทำให้รถนะครับดูสวยงามยิ่งขึ้น แล้วก็ปลอดภัยนะครับ ในการขับขี่สำหรับผู้ร่วมทาง ก็จะมองเห็นเราชัดขึ้นนะครับ สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ตอนนี้เรายังมีส่วนยังมีรถส่งมอบอยู่นะครับ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเป็นในส่วนของHRV e:HEV หรือ HRV Hybrid คันนี้นะครับ ก็สามารถนะครับทักข้อความมาโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เซลตั้มฮอนด้าโคราชออโตโมบิลนะครับ เรายังมีบริการนะครับ ส่งรถฟรีทั่วประเทศนะครับ โดยรถสไลด์เลยนะครับ และโปรโมชั่นสำหรับรถยนต์ยี่ห้อ Honda ทุกรุ่นนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับตั้มต้องลาไปก่อนนะครับ ในส่วนของคลิปข้างหน้าจะเป็นการส่งมอบรถคันใดนะครับ ก็ฝากลูกค้านะครับ ติดตามดูได้เลยนะครับ สวัสดีครับ